เอาเมื่อกี้บอกบนเวทีว่าเป็นช่วงฟื้นฟูร่างกายเป็นไงฮะมันทำงานหนักมาขนาดนี้ต้องสู่ช่วงฟื้นฟูร่างกายแล้ว
อืม จริงๆ ผมก็แค่เปลี่ยน pattern การทำงานจนถึงพฤษภาแหละครับผมก็คือ แพ็กงานเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดอย่างเนี่ยครับรอบนี้ก็แพ็กมาสามอาทิตย์ครับผมหลังจากสามอาทิตย์เนี่ยผมก็ได้พักอีกประมาณสองอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็กลับมาแพ็กอีกรอบหนึ่งผมก็จะแบบว่าทำงานบ้างพักบ้างทำงานพักบ้างซึ่งก็ดีครับก็อ้วนขึ้น
วิธีการวิธีการในการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ
จริงๆก็พักแหละครับผมก็นอนให้ได้เยอะที่สุดอะครับแล้วก็พยายามกินแล้วก็พยายามไม่ดู Social Media ครับผมคือแบบว่าลองใช้ชีวิตเกี่ยวกับอ่าลองใช้ชีวิตจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบว่าไม่อยากไปแคร์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
Social Media มากขนาดนั้น
กินส้มตำปะคะ
ยัง
เมื่อวานครับเมื่อวานส้มตำปูดองครับน้ำปูดองลองใหม่แต่ผมก็ไม่รู้มันแตกต่างกับปูปลาร้ายังไงนะครับผมแล้วก็ล่าสุดกินส้มตำหอยดอง
ฮะ
ครับผมประมาณนั้น <chuckles>
รับได้เหรอท้องไส้รับได้เหรอ
ก็ก็ได้นะครับผมอืมทำไมคนไทยกินแล้วมันไม่ได้กันเหรอครับ
จริงเหรอ ไม่ไม่บางทีมันก็บางคนก็ถ้าแพ้ก็จะถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อได้ๆๆ
แล้วเราชอบอันไหนมากกว่าอันเก่าหรือแบบว่าอันใหม่ที่เราลอง
ถ้า
ผมว่ามันก็แล้วแต่นะถ้าอยากได้อะไรที่แบบมันจัดจ้านหน่อยก็แบบว่าเป็นพวกดองไปแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบคลาสสิกอัน
เออ
เออ
นี้แบบเบาๆท้องก็ปูปลาร้าพริกสี่เม็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องกินต้องกินตอนตีสองด้วยเหรอหรือยังไง
เมื่อวานคือจะจะนอนครับแต่มันหิวแล้วนอนไม่หลับก็สั่งส้มตำแล้วก็พวกผักกินแก้มกับกับแกล้มอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อ่าขนมจีนครับ
เออ
แล้วก็เนี่ยส้มตำคำขนมจีนฉีกกินคำอะไรอะ <chuckles>
เออ
หมดไหมคะหมดไหม
หมดสิครับ
เออ
อืมไม่หมดได้ไง <chuckles>
ทุกคนก็เป็นห่วงว่าเอ้ยหลังจากแบบไม่มีสัญญาค่ายแล้วแบมจะยังไงจะเปิดบริษัทเองดูแลตัวเองหรือว่าจะไปอยู่กับทีมหวังเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่รู้ <chuckles> บอกไม่ได้รอก่อนรอก่อนเออ
เอออ่ะเราเรา
ฮะ
plan ไว้ในหัวคร่าวๆไหมครับแบบว่าเออเราจะทำทิศทางเราในการดูแลตัวเองจะยังไง
อะไรนะครับ
ทิศทางการดูแลตัวเอง
การดูแลตัวเองอ่ะเออจะมีต้อง
ทิศทิศ
เรื่อง
มีทีม
ทางการ
สัญญา
เออเออทีมไหม
ดูแลตัวเองอ๋อ คือจริงๆไม่ต้องห่วงมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมออกมาประกาศแบบ Official แน่นอนครับผมแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคืออย่างดูตอนเนี้ยงานผมมันไม่มีทางขาดอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันมีวิธีการทำงานลอ่าแบบนี้แบบดีๆอย่างงี้เรื่อยๆต่อไปครับผมแล้วก็จริงๆเอ่อแบบมันก็มีคนที่แบบว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบคนรอบตัวผมมันมีหลายคนที่ให้ความช่วยเหลือด้วย
อืม อ่า อ่า
support ผมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผมยังไงงานไม่ขาดครับแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวรอดู Official แล้วกันครับ
อ่า
ได้ครับ
แบบนี้จะเห็นแบมงานที่ไทยมากขึ้นไหมอะไรไหม
ขึ้นใช่
เอ่อจริงๆช่วงนี้ผมกลับมาบ่อยเพราะว่าถ่ายรายการช่วงอยู่นะครับผมเอ่อแล้วก็เนี่ยครับก็มีแบรนด์หลายตัวใหม่ๆที่เปิดไปเนาะซึ่งเอ่อผมว่าก็น่าจะถึงเดือนหน้าครับอาจจะกลับมาสักระยะหนึ่งแบบเนี้ยแหละครับผมแล้วหลังจากเดือนหน้าอาจจะแบบไม่ได้กลับมาบ่อยมากขนาดนั้นครับ
ก็ยังมีงานทางที่ทำทั้งทีมต่างประเทศและในประเทศก็ยัง balance กันอยู่
ก็ก็ก็เหมือนเดิมแหละครับผมจริงๆเอ่อแค่อ่าที่อยู่ผมเปลี่ยนไปแต่ว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมครับอืมครับ
แต่งานที่ไทยที่แฟนคลับรออยู่ที่แบมบอกบนเวทีเมื่อกี้ที่เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นกันในภายในภายในปีนี้ยังไงฮะเห็นหมาม้าเราก็หลุด
<laughs>
spoil มาแล้วเหมือนกันนะ
เอ๊ยจริงเหรอ
จริง
เออจริงๆผมว่ามันอื มเราดูกันก่อนเลยก่อนครับยังไงผมคืออยากให้ทุกอย่างมันปล่อยแบบ Official แล้วก็ปล่อยตามลำดับของมันไปแล้วกันนะครับผม
เออ แต่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่แบมพูดบนเวทีนี้ก็เกินคาดแล้วนะว่าคือเรื่องนี้
แต่ว่าเอาจริงๆนะ เจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ spoil มากนะคือถ้ามันยังไม่ถึง
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นก็รอดู
อืม อ่า
แต่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนลุ้นใช่ไหมคะรู้ใช่ไหมคะ
รุน
จริงๆพวกพวกผมเองก็
ว่าคือเรื่อง
คือเรื่องนี้
ลุ้นครับใช่ครับผมพวกผมเองก็ลุ้นแล้วจริงๆเอ่อเรารู้แหละครับว่าแบบว่าแฟนคลับไทยอะคือรอ ตรงนี้มาด้วยความที่แบบว่ามันเป็นปมในใจของทุกๆคนเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมผมบอกไม่ได้ครับว่าเมื่อไหร่แล้วมันจะเกิดขึ้นไหมจริงๆไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเราเจ็ดคนรับรู้นะครับผมและทุกอย่างอะทำกัน เต็มที่จริงๆครับอ่า behind the scene เนี่ยให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นให้ได้ครับผมยังไงก็เอา เอาให้ทุกคนเป็นกำลังช่วยให้กับพวกผมเจ็ดคนด้วยแล้วกันครับ ครับผม
การทำหน้าที่พีดีในรายการช่วงเป็นไงบ้างแบม
ก็สนุกดีนะผมก็เอ่อคือ ผมได้เห็นแบบว่าน้องๆเขาเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็แบบตอนนี้พอมันมาได้เกือบจะครึ่งรายการแล้วเนี่ยก็แบบว่าแบบมันก็ต้องผมก็เห็นหลายๆมุมของน้องๆเขาอะผมมุมที่แบบว่า
อ่า อืม
happy มุมที่ขยันมุมที่เศร้ามุมที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีครับที่ได้แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของน้องๆเขาแล้วแบบน้องๆเขาจริงๆก็แบบหลายๆคนแบบเขา support แบบอ่าเพลง Python ที่เพิ่งปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพลงเดี่ยวของผมเนี่ยเขาก็แบบเอามาเต้น challenge กันอะไรกันตลอดเลยครับ
ในใจเรามีปักเมนไว้บ้างไหมฮะว่าเอ้ยคุณในใจเรามีปักไว้บ้างยังว่าคุณนี้น่าจะ
อะไรนะครับ <laughs> คือจริงๆคือมันอ่ะมันก็มีแบบว่าหลายๆน้องๆหลายๆคนแหละครับที่ผมรู้สึกว่าเออเขาเก่ง
เออ
แล้วก็เขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเองเนาะแต่ว่าจริงๆการที่น้องๆเขาจะได้เดบิวต์หรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่คนดูทุกคนครับเพราะว่าผมได้มาเป็นแค่ mentor คือเป็นคนที่จะ อ่าไกด์น้องเขาไปในทางที่ดีที่สุดแต่ว่าคนที่จะตัดสินใจ อ่า destiny ของน้องเขาเนี่ยจริงๆมันคือทุกคนที่อยู่ทางบ้าน
มีกระแสแบมกับเย่เถาอยู่พอสมควร
โอ้เย็นเช้า
<laughs> เป็นไงบ้างแบม
อ่ะก็สนุกดีครับคือ
เออ
เอ่อเรียกว่ายังไงเนี่ยเอาจริงๆผมก็ผมก็รู้ว่าแบบน้องก็เป็นแบบว่าเป็นน้องผู้ชายที่แบบว่าสวยเนาะแล้วแบบหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าแบบ
เออ
<coughs> ก็แบบมันไม่ได้คุยกันเยอะอะพี่หลังกล้องเขาเหมือนไม่มันไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยอะครับผมแต่แบบเวลาเดินผ่านเงี้ยก็แบบเออ you กำลังทำดีอยู่นะอะไรก็สู้ๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบผมจะไม่บอกอ่า feedback ของแฟนคลับเขาเพราะว่าตอนนี้เขาใช้มือถืออะไรไม่ได้กันเลยเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะปิดเงียบเอาไว้ครับผมก็ให้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลอยตัว
เออ
ครับผม
ช่วงนี้กลับมาครองตำแหน่งอีกแล้ว
คงตำแหน่งอะไร
แบมแบมของขลังของ
ให้เลขเลข
ของ
ขลัง
แบมแบมของขลังแบมแบมของขลัง
ขลังอ๋อล่าสุด อันนี้ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนกันนะครับผมอืมแต่เท่าที่ผมรู้สึกมาครับ
เออ
เขาจะถูกเวลาที่มันเป็นป้ายแดงครับ
ใช่
แต่เวลาเป็นป้ายขาวเหมือนจะไม่ค่อยถูกหน่อยครับผม
วันนี้ป้ายแดงวันนี้ป้ายแดงนะ
<laughs>
<laughs> แต่แต่หลังๆนี่คือแบมแบบเกือบทุกงวดเลยนะทุกคนได้
วันวันนี้ก็ต้องเอง
จริงเหรอ
เออจริง
มันมันเหมือนไม่ได้ถูกมาสักพักแล้วเพิ่งมาถูก
เออ
งวดงวดนี้เปล่าครับผม
ใช่เมื่อล่าสุด
งวดล่าสุดใช่ครับผม
แล้วแล้วแล้วทะเบียนวันนี้อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันดูมาแล้วเหรอ
เอา ห้าสี่ศูนย์สอง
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 อ้าวนี่
ห้าสี่ศูนย์สอง
ห้าสี่ศูนย์สอง
เออ
ห้าสี่ศูนย์สองโอ้โห ก็จับคู่เป็น สองห้าสี่ศูนย์ไหมปีเกิดผม
เอาแล้ว
ที่เขาจะล็อกเบอร์กันหมดแล้วพี่
เออคือ
เคยครับ ผมก็เชื่อมือผมเลยนะ
เออ
ก็คือไม่ได้ซื้อตามทะเบียนรถหรืออะไรคือ
เออ
ไปหยิบได้ไหนก็เอาอันนั้นมา แล้วก็ซื้อเป็นชุดอ่ะชุดแบบเขาขายแพงมากนะชุดละห้าร้อยเออ
อ่าห้าใบ ห้าใบหกสิบล้านอะไรอย่างงี้
เออ ผมก็ซื้อมา ไม่ถูกสักใบเลย
ชีชีวิตเคยถูกหวยบ้างไหมแบมอ่ะ
ส่งแล้วครับผมไม่เคยครับ
เออ ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยจริงๆครับผมแต่
เออแต่ให้แต่ให้โชคคน
แต่ให้โชคแฟนคลับคนรอบข้างเนาะ
ผมว่ามันเหมือนอย่างงี้ป่ะพี่เหมือนหมอดูป่ะที่แบบเขาดูดวงตัวเองไม่ได้ แต่เขาดูดวงให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่ผมก็ไม่รู้ผมเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าป่ะพี่
แสดงดวงเราต้องทำงาน
ก็เอ๊ะใช่ครับ ผมเกิดปีวัวไงเขาบอกต้องทำงานเหมือนวัวทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ที่เกาหลีเขาบอกกันอย่างงี้นะว่าปีวัวต้องเป็น
อ๋อ
เขาบอก
ปีที่ทำงานหนักครับผม
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าทุกวันที่หนึ่งกับสิบสิบหกอ่ะ
สิบหก
เราจะติดเทรนด์ทวิตอ่ะพี่แบม
ไม่รู้ครับ
อ้าวไม่เห็นเหรอ
เออ
แบมแบม
คือเวลาผมอยู่เกาหลีอะมันเป็น
แบมแบมขอข่าว
trend เกาหลีไงถ้าแบบอยู่ไทยผมก็จะเห็นเป็น trend ของไทยอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานอะเห็นแล้วครับแบบแบบแบมจะทุกวันไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็แบบฮะถูกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้ว แล้วถ้าทำเนียมเกาหลีมันมีแก้ชงไหมปีชงแบบถ้าสมมติเราปีชงอะไรอย่างนี้มันมีแก้
แก้ชงเหรอครับผมเออไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ว่าผมอะเอ่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ พอเลยพฤษภาถึงวันเกิดผมอะเขาบอกว่ามันจะแก้อะไรนะสามอะไรนะ
ดวงเปลี่ยนเหรอเราเปลี่ยน
แค่แค่ชงเหรอไม่ใช่
เขาเรียกว่าผมแบบผมผมดวงไม่ดีมาแบบ
อ่า
อ๋อ
แบบ
อ่าอ่า
มันจะหลุดแล้วมันจะพ้นแล้วมัน
จะหลุด
มันมันมันนานมากแล้วครับ
จะพ้นพ้นพ้นปีชงแล้ว
จนจนเขาเรียกปีชงว่าพี่
อ่ามันจะพ้นปีชงแล้วครับ
ที่แบบดาวผมมันไม่เข้าที่อย่างเงี้ยแล้วแบบ <laughs> มันมันเพิ่งจะมาเข้าที่ปี สองพันยี่สิบสี่ พฤษภาครับผมก็วันเกิดผมพอดี
อ่า
เออ
ก็เป็นวันที่จัดราชมังปีแล้วไง
นะ
หลังจากวันว่าผมรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้นนะครับ
เออ
นี่
ผมรู้สึกมันราบรื่นขึ้น
เออ
โอเคครับ
โอเคนะคะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
นะครับ
นี่เรา
ครับ
ครับ
คุยเรื่องอะไรกันครับ
แบมแบมขอฝั่งนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ
กล้องนี้ก่อนนะ